เรารับของก่อนเร็ว
นนนนลูก
สวัสดีขอบคุณครับ
ขอบคุณครับยังขอบคุณครับเก่งมากเลยเห็นไหมแป๊บเดียวได้ของเล่นแล้วเนาะ
โอ้โหหนัก
หนักเหรอหนักถือเอง
ของเล่นเยอะเลย
ถ่ายรูปกับของก่อนถ่ายรูป
ไปไหนหมดแล้วอ่ะ ครบไหมครบไหม
นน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 
ถ่ายรูปถ่ายรูปโชว์
ไม่ใช่ไปลินหรอครับ ครับบ๊ายบาย
ถือด้วยถือด้วย
ของขวัญเร็ว
ปวดฉี่
ปวดฉี่ใช่
ไปห้องน้ำก่อน
ไปเข้าห้องน้ำกันดีกว่า
ไปห้องน้ำก่อนนะ
เออ
เอาวันดีพี่เขาก่อนลงไป
พ่อครับ
เอาวันดีนี่นี่พี่เขาหันมาแล้ววันดีก่อนไปแล้ว
ขอบคุณพี่ยา
ไปที่บ้านไปฉี่ก่อนไปฉี่ก่อน